ต้องกราบขอบคุณน้องๆพี่ๆนักข่าวทุกคนนะครับ ผมมีเรื่องที่อยากจะกราบเรียนพี่น้องสื่อมวลชน อยู่สองเรื่อง เรื่องแรกก็คือท่าทีต่อ วิชาชีพแพทย์นะครับ เพราะว่าปรากฏว่า มีคุณหมอซึ่งหลายสาขานะครับ คุณพยาบาลหรือที่มีเภสัชกรหมอฟันต่างๆเป็นต้น ออกมาแสดงความคิดเห็นในการเมือง นะครับ ซึ่งอันนี้ก็เป็นสิทธิ์นะครับ เป็นสิทธิ์ แต่ว่าในความเห็นส่วนตัวของผมเนี่ย ผมมีความเห็นแย้งนะครับ เพราะฉะนั้นผมอยากจะกราบเรียนความเห็นที่ผมแย้งเนี่ย ให้พี่น้องสื่อทั้งหลาย แล้วก็ ผมก็ไม่เห็นด้วยกับการที่เอาเครื่องหมายกาชาดสากลมาใช้นะครับ เพราะมีกฎหมายบังคับใช้อยู่ว่า จะใช้ได้ในกรณีอะไรได้บ้าง แล้วก็กรณีอะไร ห้ามใช้นะครับ เพราะฉะนั้นเมื่อวานนี้ที่ใช้เครื่องหมายกาชาดสากลเนี่ยไปเดินขบวนข้างหลังคุณสุเทพเทือกสุบรรณซึ่งศาลมีหมายอนุมัติหมายจับกบฏเนี่ย ก็คือเท่ากับเป็นการเอาธงกาชาดสากลเนี่ยไปเดินตามหลังกบฏ ซึ่งนี้เป็นเรื่องที่ไม่เหมาะนะครับ ดังนั้นเนี่ยผมขออนุญาตแสดงท่าทีไปตามลำดับดังนี้ ผมถือว่าวิชาชีพแพทย์เนี่ย เป็นวิชาชีพหนึ่งในบรรดาวิชาชีพทั้งหลายนะฮะของสังคมซึ่งมีความจำเป็นต่อมนุษย์ และการที่สังคมให้เกียรติวิชาชีพแพทย์มากเพราะสังคมถือว่าความสามารถทางการแพทย์ช่วยให้มนุษย์บรรเทา หรือหลุดพ้นจากทุกขเวทนาที่เกิดจากโรคทางกาย หรือในบางกรณีอาจจะช่วยให้ดำรงชีวิตได้ตามอายุขัยที่ควรจะเป็น อย่างไรก็ดีบุคลากรทางการแพทย์นะฮะก็เป็นเพียงหนึ่งในองค์ประกอบของสังคม ไม่ได้มีศักดิ์และสิทธิ์ใดๆเหนือไปกว่าวิชาชีพอื่นเลยแม้แต่น้อย การจะนำเอาสถานภาพของวิชาชีพแพทย์ของตนมากดข่มวางตัวเหนือวิชาชีพอื่นหาได้ไม่ แล้วคนในวิชาชีพแพทย์ไม่ว่าหมอสารพัดหมอนะครับพยาบาลเภสัชกายภาพสาธารณสุขจึงต้องเคารพกฎกติกาทั่วไปของสังคมนะครับ ต้องเคารพและปฏิบัติตามรัฐธรรมนูญและกฎหมายทุกฉบับของสังคม การเป็นคนในวิชาชีพแพทย์จึงหาได้สร้างเงื่อนไขให้อยู่เหนือรัฐธรรมนูญหรือกฎหมายใดๆของสังคมไม่ ดังนั้นการจะแก้ปัญหาวิกฤตของการเมืองในปัจจุบันนี้ปมใจกลางของปัญหาก็คือว่าจะปฏิบัติตามรัฐธรรมนูญหรือเปล่าหรือปฏิเสธรัฐธรรมนูญ ข้อเสนอของกลุ่มโรงเรียนแพทย์ต่อสถานการณ์การเมืองในปัจจุบันนี้เป็นการสะท้อนอย่างเด่นชัดถึงการปฏิเสธ นะฮะ ที่จะเคารพและปฏิบัติตามรัฐธรรมนูญดึงดันที่จะกระทำตามอำเภอใจเห็นได้จากข้อสองนะครับของกลุ่มโรงเรียนแพทย์นะครับที่เสนอให้รัฐบาลรักษาการปัจจุบันเสียสละ โดยยุติบทบาทซึ่งทำไม่ได้เพราะเป็นการขัดกับรัฐธรรมนูญมาตราหนึ่งร้อยแปดนะครับ แล้วก็ให้มีรัฐบาลเฉพาะกาลอันนี้ยิ่งชัดใหญ่นะครับว่าการมีรัฐบาลเฉพาะกาลได้เป็นการรัฐประหารชัดๆไม่ว่ารูปแบบไหนก็ตาม ที่แล้วบอกว่าได้รับการยอมรับจากทุกฝ่าย คือรัฐบาลจะได้รับการยอมรับจากทุกฝ่ายนี้ก็มาจากการเลือกตั้งทั่วไปเท่านั้นนะครับ เข้ามาแก้ไขควบคุมสถานการณ์และจัดการเลือกตั้งซึ่งการจัดการเลือกตั้งเนี่ยคุณหมอนี่เขาคงเข้าใจผิดนะฮะหรือมีความรู้ไม่เพียงพอคือคณะกรรมการการเลือกตั้งเป็นคนดูแลนะครับไม่ใช่รัฐบาล ส่วนข้อที่สามที่กลุ่มโรงเรียนแพทย์เห็นควรกำหนดการเลือกตั้งใหม่หลังจากที่ทุกฝ่ายเห็นชอบในกติกาที่จะกำหนดขึ้น คำถามคือใครฮะจะเป็นคนกำหนดกติกา ถ้าหากกำหนดกติกาโดยกบฏสุเทพเทือกสุบรรณผมเห็นว่าประชาชนส่วนใหญ่ของประเทศคงจะปฏิเสธนะ นะฮะ แล้วก็กรณีที่สุเทพทำอย่างนี้นะฮะถ้าสำเร็จกลุ่มอื่นที่ไม่เห็นด้วยกับกบฏสุเทพก็ทำตามสุเทพได้ มันก็ยุ่งกันใหญ่นะฮะบ้านเมือง นะแล้วตัวกบฏสุเทพและพรรคประชาธิปัตย์เองเนี่ยเป็นคนกระทำความเลวสารพัดอย่างที่เขาปราศัยนะผมยืนยันได้นะครับ แล้วที่บอกว่าจะปฏิรูปเนี่ยประชาธิปัตย์นี่เป็นรัฐบาลมาหกครั้งแล้วนะครับไม่เห็นทำอะไรเกี่ยวกับเรื่องการปฏิรูปที่ประกาศบนเวทีเลยครับ คราวนี้กลุ่มโรงเรียนแพทย์จะออกมาสนับสนุนอย่างนี้หรือเปล่าถ้าหากมีคน ซึ่งเห็นต่างจากสุเทพออกมาดำเนินการ และที่บอกว่าให้ทุกฝ่ายเจรจากันโดยเร็วที่สุดนี่ถามว่า สุเทพเป็นคนประกาศเองนะครับว่ายิ่งลักษณ์ลาออกก็ไม่เลิกยุบสภาก็ไม่เลิกต้องมีปฏิวัติประชาชนมีรัฐบาลประชาชนมีมีรัฐสภาประชาชนและมีเงื่อนไขที่เขาพอใจจึงจะยุติ ดังนั้นเนี่ยผมขออนุญาตที่จะแสดงความเห็นส่วนตัวนะครับว่า บุคลากรทางแพทย์จำนวนหนึ่งสร้างความอัปยศให้กับวิชาชีพแพทย์อย่างน่าเศร้าสลด และโดยเฉพาะยิ่งมีบางคนนะฮะดูเหมือนจะมีคนหนึ่ง ไปปราศัยบนเวทีใช้ความเชี่ยวชาญในวิชาชีพของตัวเองสรรหาถ้อยคำที่สกปรกโสโครกสิ้นดีนะต่อเพศแม่ของตัวเขาเองนะครับ แล้วก็การไปร่วมเดินขบวนกับสุเทพแล้วใช้สัญลักษณ์กากบาทแดงคือกาชาดสากลเนี่ย ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ที่มีกฎกติกาจำกัดเอาไว้ใช้เพื่ออำนวยความปลอดภัยในการรักษาชีวิตของมนุษย์ในยามสงคราม แต่พวกนี้เอาไปเดินตามหลังสุเทพซึ่งขณะนี้ศาลออกหมายอนุมัติออกหมายกบฏนะฮะก็ทำตัวอะไรไม่ต่างกับขี้ข้าสมุนบริวารของกบฏสุเทพเท่านั้นเอง และที่กลุ่มโรงเรียนแพทย์อ้างชื่อสถาบันการแพทย์คณบดีคณะนู้นคณะนี้ผมต้องกราบเรียนถาม นะครับว่าได้สอบถามความเห็นจากบุคลากรทั้งหมดหรือข้างมากของคณะแพทย์ตัวเองแล้วหรือยัง ดังนั้นเนี่ยผมขออนุญาตประณามแพทย์ทั้งหลายบางคนนะฮะ แสดงให้เห็นความต่ำทรามของบุคคลบางส่วนที่ใช้สหภาพวิชาชีพแพทย์เพื่อเป็นทาสรับใช้ของกบฏสุเทพเท่านั้นเอง ผมมีรายละเอียดนิดนึงของกาชาดนะครับ คือกาชาดนี่เกิดขึ้นเนื่องจากอังรีดูนังนะฮะ ต้องการที่จะไปทำธุรกิจนะฮะในสมัยโน้นแต่พอดีมันมีสงครามระหว่างฝรั่งเศสกับออสเตรียฮังการี ที่เมืองซอลเฟอริโนตอนเหนือของอิตาลีนะฮะ ในระหว่างที่เดินทางผ่านไปเขาเศร้าสลดใจมากที่มีทหารบาดเจ็บแต่ถูกทิ้งทิ้งขว้างขว้างโดยที่ไม่น่าจะเสียชีวิต นะครับแล้วก็บางบางนายก็ถูกปล้นไปต่างๆดังนั้นเขาก็เลยไปเฝ้าจากพระนโปเลียนที่สามนะกราบบังคมทูลเนี่ยเพื่อขอให้พระองค์ท่านเนี่ยช่วยเจรจากับประเทศต่างๆจนที่สุดทุกประเทศก็ยอมรับก็เลยตั้งเป็นคณะกรรมการกาชาดระหว่างประเทศขึ้นมาซึ่งตอนหลังก็กลายเป็นกาชาดสากลก็คือเป็นคณะบุคคลซึ่งจะเยียวยารักษาผู้ที่ที่รับบาดเจ็บระหว่างสงครามดังนั้นก็เลยกำหนดเป็นเครื่องหมายกาชาดสากลขึ้นมา ดังนั้นเครื่องหมายกาชาดสากลเนี่ยเขามีข้อห้ามใช้นะครับ ก็คือจะไปใช้กับ การ คือในสงครามเนี่ยจะมีภารกิจอยู่สองอย่าง ภารกิจหนึ่งก็คือการฆ่าคนนะ ก็คือแต่ละฝ่ายต่างฝ่ายต่างก็ฆ่าคนนะฝ่ายฆ่าฝ่ายตรงข้าม แต่ภารกิจอีกอันหนึ่งระหว่างสงครามก็คือการช่วยคน ปรากฏว่าในสมัยรัฐบาลอภิสิทธิ์เวชชาชีวะนั่นแหละ นะครับ ใช้เครื่องหมายกาชาดเนี่ย ไปในทางทำลายสังหาร ชัดเจนนะครับในสมัยอภิสิทธิ์เวชชาชีวะในสมัยสุเทพเทือกสุบรรณ นะครับ อันนี้ยิ่งเห็นชัดใหญ่ นะฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ยในสมัยอภิสิทธิ์สุเทพเนี่ยใช้เครื่องหมายกาชาดเนี่ย นะฮะไปใช้กับภารกิจในการสังหาร ซึ่งเท่ากับทำลายความศักดิ์สิทธิ์ ของเครื่องหมายกาชาดสากลนะฮะ แล้วมาสมัยปัจจุบันเนี่ยมีแพทย์บางคนใช้ถ้อยคำที่ไม่เหมาะสมเลย กับท่านนายกรัฐมนตรี แล้วก็เอาไปรับใช้ นะครับ เอาไปรับใช้ พฤติกรรมที่ผมเห็นว่าเป็นกบฏนะ เครื่องหมายกาชาดเอาไปรับใช้ กบฏนี่ไม่ได้นะครับ กระทั่งการเคลื่อนไหวทางการเมืองปกติก็ยังไม่ได้เลย แต่นี่ไปรับใช้กบฏนะฮะ ซึ่ง ในพรบกาชาดนะฮะ ถึงแม้ว่าอัตราโทษจะไม่สูงนะฮะ พรบกาชาดสองสี่เก้าเก้า นะครับ พรบกาชาดสองสี่เก้าเก้า เขียนไว้ชัดเจนนะครับว่าผู้ใดใช้เครื่องหมายกาชาดหรือนามกาชาดเนี่ยโดยไม่มีสิทธิ์นะฮะ ซึ่งบรรดาแพทย์ที่ไปเดินขบวนหลังนายสุเทพ ซึ่งเป็นกบฏเนี่ย เขาไม่มีสิทธิ์ในการที่จะใช้อย่างแน่นอน อย่างเงี้ยนะฮะ ไม่มีสิทธิ์ในการใช้อย่างแน่นอนเนี่ย ตามอนุสัญญาหรือตามพระราชบัญญัตินี้นี่มีความผิดนะ ต้องระวังโทษจำคุกไม่เกินสามเดือน ปรับไม่เกิน หนึ่งพัน บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ มาตราสิบนะ ผู้ใดใช้เครื่องหมายกาชาดหรือถ้อยคำใดๆเลียนแบบเครื่องหมายกาชาดหรือนามกาชาดหรือคล้ายคลึงเครื่องหมายหรือนามเช่นว่านั้น จนอนุมานได้ว่าทำเพื่อหลอกลวงประชาชนมีความผิดต้องระวังโทษจำคุกไม่เกินสามเดือน หรือปรับไม่เกิน หนึ่งพัน บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ มีนะครับ เพราะฉะนั้นผมอยากให้ผู้ดูแลรักษากฎหมายนี่ช่วยกรุณา นะครับ ช่วยกรุณา ดำเนินการไปตามกฎหมาย นะครับ ถึงแม้ว่าจะเป็นหมอนี่ก็ต้องอยู่ภายใต้กฎหมายนะครับ แล้วก็ดูภาษาที่เขาใช้สิครับ ภาษาอย่างเงี้ยสมควรจะแพทย์ควรจะใช้ไหมครับ นะฮะ สมควรจะใช้กับนายกรัฐมนตรีตัวเองไหม คุณจะต้องเคารพสักหน่อยนะฮะ ท่านเป็นนายกรัฐมนตรีนะครับ สมควรจะใช้หรือเปล่า นี่เป็น หลักการชัดเจนนะครับว่าอะไรบ้างที่ไม่ควรใช้นะครับ เครื่องหมายกาชาดสากล นะครับ ผมก็ขอแสดงการคัดค้านประท้วงและประณามผู้ที่กระทำการต่างๆดังกล่าว ซึ่งผมต้องกราบเรียนนะครับ หมอที่ดีก็มีเยอะนะฮะ มีหมอที่ก็ไปสระบุรีเนี่ยทั้งโรงพยาบาลเลยเขาจุดเทียนนะครับ จุดเทียนเวียนอะไรนะเขียนสันติภาพจุดเทียนเขียนสันติภาพหมอโรงพยาบาลสระบุรี ทั้งโรงพยาบาลนะครับและนี่หมอเขาประชุมกันอยู่ประมาณ ห้าหกสิบ คนนะครับเพื่อสนับสนุนให้มีการเลือกตั้ง เพราะในวงวิชาชีพแพทย์เนี่ยนะฮะก็มีแพทย์ที่ดีๆอีกเยอะ แต่ขณะเดียวกันแพทย์ที่สนับสนุนกบฏนี่ก็มีอย่างที่ปรากฏตัวออกมาแล้ว เพราะฉะนั้นก็ขออนุญาตกราบเรียนนะฮะอย่างไรก็ตามคุณไม่ควรจะใช้ภาษาที่หยาบคายกับท่านนายกรัฐมนตรีและคุณไม่ควรจะใช้เครื่องหมายกาชาดสากล นี่เป็นประเด็นที่หนึ่งที่ผมอยากจะกราบเรียน